สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับทั่วโลกแล้วก็ทั่วประเทศนะคะ FC ทุกบ้านทุกหลังมื้อนี้ครูลีก็ขอขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันหนึ่ง มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับอุ๋งอิ๋งบ้าง พี่น้องว่าอีหยังเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะสังเกตว่าน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่วันมาออดิชั่น เดี๋ยวพี่น้องมาชมเด้อค่ะ
เน็ตไอดอลเพิ่น ก็แม่เบิ่งเพจสาวน้อย แม่ติดตามมาโดนแล้วค่ะ แม่เห็นบอสเพิ่นปั้น
วันที่น้องอุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม กับพ่อบอสโจยมนินทร์นะคะ พี่น้องคะจึงทำให้น้องมีวันนี้เนาะพี่น้อง พี่น้องว่าบ่เป็นตาภูมิใจกับน้องอุ๋งอิ๋งหลายหลายนะคะ จากวันที่ตอบแบบใสซื่อน้องอุ๋งอิ๋งมากับแม่ มาสมัครอยู่หลังฮ้านนะคะ ก็ได้ขึ้นไปออดิชั่นเพลงฮักราที่ผาอ่าเพลงอ่าที่แรกเพิ่นจะร้องเพลงผาแดงนางไอ่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะน้องเพิ่นก็ได้ร้อง แล้วก็ขึ้นไปเวทีได้ไปร้องเพลงฮักลาที่ผาแต้มนะคะ ผู้ใดได้ยินเสียงก็สะกดเหมือนมีมนต์สะกดเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นอ่ารักน้องนะคะ ผ่านวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ ขอบคุณที่ให้หนูมาเป็นส่วนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนูสัญญาว่าหนูสิเฮ็ดให้มันดีที่สุด
สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของพ่อโจนะคะ ของแม่นุชแล้วก็พ่อแม่ FC ในวงนะคะ พ่อแม่ในวงศิลปินของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ FC ทั่วโลกทุกคนนะคะอ่าและเป็นวันแห่งการเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำไปอีกยุคหนึ่งก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะวงการหมอลำเมื่อมีอุ๋งอิ๋งเกิดการเปลี่ยนแปลง ลิงน้อยร้องเพลงหอบฝันสุดยอดนะคะ บอกแล้วความฝันพร้อมทำทุกทางในเส้นทางนี้ ม่วนบ่พี่น้องคึดฮอดอีนางน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะเว้าแล้ววันที่น้องมาสมัคร ครบรอบสองปีพอดี เมื่ออีหลามาออดิชั่น อีหลามาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหลาสู้ไม่เคยมีวันหยุด ไม่มีวันลาและก็ไม่มีวันป่วย แต่เมื่อปีที่แล้วอีหลาน้อยได้บ่สบาย แล้วก็มาเวอร์ชั่นตอนที่ขึ้นบ้านใหม่ อีหลาก็บ่มีเสียงนะคะ หมอก็ได้เข้าโรงพยาบาล admit นะคะ แล้วก็หยุดการร้องสองวันเนาะค่ะเนาะ ทั้งพ่อแม่ FC ผู้จ้างงาน เพิ่นก็เข้าใจ ผู้ชมก็เข้าใจครูลีก็อยู่ตรงจุดนั้น ในบ้านอาล่างอีหลาน้อยก็ว่าสิบ่ร้อง แต่เห็น FC แฟนคลับมาหลาย อีหลาก็อดใจบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะค่ะคือความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋ง นางคือสาวน้อยมหัศจรรย์ นางคือขวัญใจของ FC นางคือซุปตาตัวน้อย นางคือธิดารากหญ้านะคะธิดารากหญ้าธิดาลำเพลิน ศิลปินรากหญ้า หรืออุ๋งอิ๋งลิงน้อยก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้อง เห็นแล้วก็สะออนสะออนสะออนอีหลาน้อยนะคะ จากวันแรกจนถึงวันนี้ อุ๋งอิ๋งก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นที่รักของ FC กับเพื่อนๆในวง แล้วก็พัฒนาตัวเองจนมาถึงเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักนะคะ เพลงสุดท้ายที่น้องร้องอยู่นะคะ แล้วก็จะมีเพลงต่อไปที่จะร้องกับพ่อบอสโจยมนินทร์สิบ่ให้สะออนจังใดพี่น้องทุกคนสะออนแฮงนะคะ ช่องคุรี่ JO วัน ก็ได้สัมผัสได้ใกล้ชิดกับน้องอุ๋งอิ๋งน้องบ่เคยถือตัวพี่น้องคะน้องบ่เคยถือตัวแล้วก็ไม่เคยที่จะไม่ไม่ปฏิเสธใคร น้องคือความน่ารักตรงนี้บ่เคยปฏิเสธบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อย เป็นผู้ใหญ่เป็นคนเฒ่า แล้วที่สำคัญพี่น้องเอ้ยน้องเป็นคนมีบุญบารมี น้องเป็นคนมีวาสนาสองปีเต็มเป็นที่ประจักษ์สายตาของ FC แฟนคลับทุกท่านนะคะอ่าติดตามน้องตั้งแต่น้องทุกคนก็จะบอกว่าตั้งแต่ออดิชั่น มีพ่อฮักแม่ฮัก มี FC ที่ตามแทบจะทุกจังหวัดนะคะ แล้วก็บางท่าน นอกจากให้ความสุขกับ FC ทุกท่านแล้ว น้องยังให้โชคให้ลาภบางท่าน เพิ่นก็ซื้อ อีหลาบ่ได้ตั้งใจสิเว้าเพิ่นก็ไปจับประเด็น เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนะคะ บางท่านมีโชคมีลาภก็โอนเงินมาให้แม่หน่อยเฮ็ดมาลัยบางท่านถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะน้องอุ๋งอิ๋ง นี่คือมหัศจรรย์ สาวน้อยคนนี้มันเป็นปาฏิหาริย์อย่างตอบไม่ถูกนะคะพี่น้อง คำว่ามหัศจรรย์คำว่าปาฏิหาริย์พี่น้องเห็นด้วยบ่คะถ้าแม่นพี่น้องเห็นด้วยคอมเมนต์มาครูลีว่าไม่มีใครในวงการหมอลำที่จะมีความดังแล้วก็รวดเร็วเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งสองปีเต็มทำให้น้องมีบ้านมีรถมี เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักทุกบ้านทุกหลังแล้วก็รับมาลัยทุกวันมีแต่คนฝากสิ่งของให้บ่ว่าจะเป็นของอยู่ของกินของใช้แล้วก็ปัจจัยคือเงินนะคะหรือทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะให้สาวน้อยรัตนาพรคนเก่งของเราโอ้ยนะคะบ่ว่าคนเจ๊กคนจีนคนลาวคนไทยปลื้มค่ะพี่น้องค่ะปลื้มอ่าเป็นอีหลาน้อยก็สุดยอดนะคะพัฒนาตัวเองตลอดมาจนมีอ่าเป็นพรีเซนเตอร์บ่ว่าจะเป็นกำนังหรืออาหารเสริมหรือว่าเป็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนี่คือพัฒนาการของอีหลาน้อยนะคะว่าอ่าครบรอบสองปีของอีหลาน้อยนี่เหมือนมันหายใจแป๊บเดียวนะคะดีใจนำน้องอุ๋งอิ๋งจึงทำให้ครูลี่อยากสิพูดอยากสิเว้าอยากสิบรรยายอยากจะเล่าเรื่องของน้องเล่าจังใดก็บ่มีวันจบนะคะพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็คอยดูพัฒนาการของน้องไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้มีแต่จะก้าวหน้าและพัฒนาต่อไปสิ่งที่น้องหวังก็คือเจ้านางน้อยของเราคนศรีสะเกษนี่ปลื้มแท้เด้ค่ะพี่น้องคะนางทำให้วงการหมอลำเปลี่ยนแปลงทุกภาคเข้ามาสนใจหมอลำมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นคนภาคกลางหรือคนภาคใต้หรือคนทางเหนืออีสานเฮานี่บ่ต้องเว้าพี่น้องมักหมอลำอยู่แล้วเช่นศรีสะเกษเป็นต้นนะคะหมอลำจะมาแสดงที่ศรีสะเกษงานบุญต่างๆประเพณีบุญสำคัญสำคัญสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีที่แล้วนี่เกือบทั้งปีที่อีหลาน้อยมาแสดงที่ตัวเองอยู่นะคะจึงทำให้น้องทุกคนนะคะอ่าจนมาฮอดมื้อนี้ดูทีไรน้ำตาสิไหล เอฟ ซี เพิ่นว่าทำไมถึงมีคนแก่คนเฒ่าจึงได้รักน้องนี่ล่ะครบรอบสองปีแล้วทุกคนตามมาดูเด็กดีแล้วก็สู้ทุกเรื่องที่เข้ามาไม่มีเลยน้องอุ๋งอิ๋งจะท้อมีแต่จะทำหน้าที่ของตัวเองนี่คือความน่ารักของนางนะคะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองไปหนาเด้ออาชีพของหนูทำให้หนูมีรายได้สู่เอานะคะพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านจะพูดคำนี้นะคะอ่าบางท่านก็ได้โชคบางท่านก็ได้หายจากการเป็นโรคซึมเศร้าหรือบางท่านนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ได้ชมหมอลำสาวน้อยดูอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งก็ทำให้หายป่วยกลับมาเดินได้กลับมามีชีวิตปกติเหมือนผู้อื่น มันอัศจรรย์เด้พี่น้อง อัศจรรย์ใจนะคะ แม่นจะว่าเมื่อคืนแม่หน่อยบอกแม่แก้มว่ามีมาลัยพวงใหญ่ ห้าหมื่นนะคะ จากพ่อฮักสุรินทร์สั่งให้เฮ็ดเป็นมาลัยหมีภูให้อีหลาน้อย พี่น้องอ่อนซ่อนบอนะคะ พ่อฮักสุรินทร์ก็รักจริงๆนะคะ รักน้องอย่างไม่มีเงื่อนไขทุกคน โอนเงินไปให้แม่หน่อย จนบ้านน้องก็สำเร็จรถยนต์ก็มีคอยเบิงคอยเบิงเด้อพี่น้อง เห็นว่าคลิปที่ครูลีเว้าเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง มหัศจรรย์สาวน้อยเพชรบ้านแพงคนนี้ คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อค่ะ ได้เวลาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถึงเวลาที่ครูลีก็ต้องพ่อฮักทุกคนที่เขามา มาพูดครูลีฟังแล้วขนลุกนะคะ ขนลุกทุกคำพูดจากคนที่อ่าเลี้ยงไก่นะคะ ที่ครูลีเคยไปสัมภาษณ์ ก็หยุดการเลี้ยงไก่แล้วมาทำอาชีพที่ปราศจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการไปให้สัตว์มันตีกันนั่นเพิ่นก็เซาเฮ็ดเพิ่นก็มาเฮ็ดอาชีพใหม่เจริญรุ่งเรืองทำอ่า YouTube เพิ่นก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นี่คือพ่อฮักบางท่าน มีหลายๆพ่อฮักเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นประสบความสำเร็จ เพราะน้องอุ๋งอิ๋งก็ว่าได้นี่ล่ะค่ะ คือความมหัศจรรย์ของสาวน้อยรัตนาพรนะคะ โอ้ยไปชมดีใจหลายหลายๆที่น้องประสบความสำเร็จ เอาละค่ะ ได้เวลาครูลีจะขออนุญาตลงจากการพูด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคน ก็คอมเมนต์มาใต้คลิป ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ในช่องครูลี JO วัน ครูลีก็ขออวยพรให้อีหลาน้อย น้องอุ๋งอิ๋ง จงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมา ให้น้องมีอยู่มีกินสมบูรณ์เหมือนคนอื่น ให้มีแต่คนฮักคนหอม ให้มี FC แฟนคลับ ทุกบ้านทุกหลังคอยให้กำลังใจ เป็นพลังบวกให้น้องอุ๋งอิ๋ง สาธุ อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งโอมเพียง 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 แล้วผู้ที่ป่วยก็ขอให้หายป่วย ผู้ที่ไปสอบก็ขอให้สอบผ่าน ผู้ที่จะสำเร็จด้านไหนก็ขอให้สำเร็จทุกประการ อย่าลืมเด้อคาถาอีหลาหน่อยบ่เสืออย่าลบหลู่ทุกคนประสบความสำเร็จมาแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ